สวัสดีครับ ผมหมอสุริจาก Suriyar Clinic ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการทำศัลยกรรมที่คนไทยทำมากที่สุดครับ นั่นก็คือการทำศัลยกรรมจมูก มันมีเทคนิคอะไรบ้าง เอ่อต้องบอกก่อนเทคนิคในการทำศัลยกรรมจมูกเนี่ย มันมีมากมายหลายเทคนิคครับ แต่เราเนี่ยสามารถที่จะแบ่งคร่าวๆได้อยู่ สาม เทคนิค หนึ่ง เทคนิคการทำแบบ close สอง เทคนิคการทำแบบ semi open แล้วก็สุดท้ายครับ เทคนิคการทำแบบ open เคสเนี่ยจะเลือกยังไง ว่าจะทำเทคนิคไหนดี หนึ่ง ครับ ต้องดูเลยว่าเป็นการทำศัลยกรรมแบบเคสใหม่หรือเปล่า เคสใหม่ที่ว่าเนี่ย ก็คือการทำศัลยกรรมโดยที่ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ ไม่เคยร้อยไหม แล้วก็ไม่เคยทำศัลยกรรมจมูกใดๆมาก่อน เทคนิค close เนี่ยนะครับ จะทำง่ายๆเลย โดยการเลือกทรงจมูก เลือกซิลิโคน แล้วก็ mark ตำแหน่งว่าตำแหน่งของซิลิโคนเนี่ยจะอยู่บริเวณไหน เทคนิค close ทำไมถึงเรียกว่า close ก็คือการเปิดจมูกในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเราจะเปิดบริเวณของจมูกด้านขวา นะครับ แล้วก็ใส่ตัวของซิลิโคนเข้าไป สอง การทำ semi open semi open เนี่ยเราจะเปิดบริเวณ รูจมูกนะครับ ทั้งสองฝ้าเพื่อ ให้หาตัวของกระดูกอ่อนปลายจมูก แล้วก็จะเย็บตัวของ interdome นะครับ ก็คือเย็บกระดูกอ่อนปลายจมูกเข้าด้วยกัน อาจจะ ตกแต่งไขมันหรือไม่ก็ได้ เทคนิคนี้จะทำให้ปลายจมูกเรียวเชิด เป็นเทคนิคที่ปัจจุบันเนี่ยคนทำมากที่สุด ส่วนสุดท้ายครับ เทคนิค Open ตัวนี้เนี่ยครับเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของจมูกใหญ่จำเป็นที่จะต้องตะไบฮัมตัดแต่งไขมัน ลดขนาดจมูก ตัดแต่งกระดูก วิธีนี้ทำได้ง่ายที่สุดแต่ ก็มีแผลบริเวณของภายนอกให้ได้เห็น เคสที่เลือกวิธีนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีการหายของแผลได้ช้ากว่า สอง วิธี ที่บอกมา อย่าลืมติดตามนะครับว่าใน อี พี หน้าผมจะมาให้เกร็ดความรู้ในเรื่องของการทำศัลยกรรมในเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ